สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับสโมสรแทรคเตอร์เพชรบูรณ์ วันนี้เราจะพามารีวิวรถไถฟอร์ด 6610 คันนี้เป็นรุ่น 6610 ID โต หัวฉีดเตี้ย คานหน้าคาราโร่นะคะ คันนี้ถ้าลูกค้าสนใจก็คือเดี๋ยวของเรา เราจะเอาเข้าบิวเข้าเช็คใหม่ทั้งคันนะคะ คันนี้พิเศษกว่าคันอื่นก็คือเราจะทำเครื่องใหม่ด้วยนะคะ อุปกรณ์ได้ด้านหน้าได้ผาหลัง ราคาเช็คใหม่ทั้งคันนะคะ เปลี่ยนยางใหม่4เส้น ทำสีใหม่ ระบบ2เพลาใช้ได้ปกติ ตู้แอร์อันนี้เราจะยกออกนะคะ เราจะจัดสเปคเป็นแบบธรรมดาเอาตู้แอร์ออกค่ะ คันนี้เล่มทะเบียนครบพร้อมโอน 6610 2เพลา คานหน้าคาราโร่ แต่งพร้อมเช็คใหม่ทั้งคัน พร้อมทำเครื่องใหม่ คันนี้จะอยู่ที่ราคา 650,000 บาทถ้วนค่ะ อุปกรณ์ได้ด้านหน้าได้ผาหลังอุปกรณ์2อย่างนะคะ คานหน้าคาราโร่ค่ะคันนี้ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็คือโทรสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ 0862078991 หรือว่า จะทักมาที่เพจของเราก็ได้นะคะ สโมสรแทรคเตอร์เพชรบูรณ์ซื้อขายรถไถฟอร์ดค่ะ คันนี้แต่งพร้อมเช็คอุปกรณ์2อย่างนะคะ ได้ด้านหน้าได้ผาหลัง ตู้แอร์เรายกออกนะคะ เราจะจัดเป็นสเปค เป็นรถปกตินี่แหละค่ะ ได้ด้านหน้าได้ผาหลังนะคะ คันนี้เช็คใหม่ทั้งคันอยู่ที่ 650,000 บาทถ้วนค่ะ อุปกรณ์ได้ด้านหน้าได้ผาหลังนะคะ ผาหลังลูกค้าสามารถเลือกได้ค่ะ ผาน3ผาน4ผาน6ผาน7ลูกค้าเลือกได้เลยค่ะ อยากได้ผานอะไร อย่าลืมนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ โทรสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ 0862078991 6610 คันนี้คาน่าคาราโลเล่มทะเบียนครบพร้อมโอน แต่งพร้อมเช็คใหม่ทั้งคัน ถ้าสนใจโทรกันเข้ามาได้เลยค่ะ วันนี้สโมสรแทรคเตอร์เพชรบูรณ์สวัสดีค่ะ